ในการบำเพ็ญ เนกขัมมบารมี ของนักบวชทั้งหลาย ผู้มุ่งหวัง ความพ้นทุกข์นั้น บางคนนั้น ไม่ใช่ว่า จะฝึกหัดบำเพ็ญบารมี ในชาติปัจจุบัน บางคนก็เคยบำเพ็ญเนกขัมมบารมี ออกบวช เป็นนักพรต เป็นฤาษี ออกจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนทั้งหลาย มันเป็นภาวนา โดยเฉพาะพระเรา ก็เรียกว่า เข้ามาบำเพ็ญบารมีเนกขัมมบารมี ผู้มีกำลังน้อย ก็บวชเดือนหนึ่ง สามเดือนหกเดือน ผู้มีกำลังมากหน่อย ก็บำเพ็ญภาวนา ไปหลายหลายปี หรือจะสร้าง เนกขัมมบารมี การออกบวชไปจนตลอดชีวิต แต่บุคคลที่ จะรู้ธรรมเห็นธรรม หรือทำให้ใจเป็นธรรมนั้น ก็มีได้น้อย ในเพศนักบวชนั้น เป็นพันเป็นหมื่นคน จะเป็นพระยาบุคคล สักคนหนึ่ง ก็ยังหาได้ยาก เพราะฉะนั้น การบำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงนั้น เราทั้งหลายต้องสร้างสม อบรมบุญบารมีให้เกิดขึ้น เมื่อเราเข้ามาบวช มาอยู่ในสถานที่สงบสงัด ที่นอนที่นั่งอันสงบสงัด เป็นสถานที่เหมาะสม ในการที่จะ บำเพ็ญสมาธิภาวนา การหลีกเล้นออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ไปยังสถานที่สงบสงัด ตามป่าบนเขา หรือเงื้อมถ้ำก็ตาม ก็เพื่อที่จะ ไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพื่อที่จะให้กายวิเวก ไม่เกี่ยวข้องด้วยสังคม การบำเพ็ญภาวนาสมาธิภาวนานั้น ก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้น เราทั้งหลาย ก็คงมีนิสัยปัจจัยมาพอสมควร จึงได้เข้ามาบวชมาฝึกหัดปฏิบัติภาวนา อยู่ในเพศสมณะสมณเณร เป็นเวลานานบ้าง การฝึกหัดบำเพ็ญบารมีทั้งศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีก็ดี ต้องบำเพ็ญให้เกิดขึ้น ให้เต็มรอบภายในจิตใจของเรา ศีลบารมีก็ต้องสร้างขึ้นมา สามเณรก็ศีลสิบพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าบางท่าน เคยสั่งสมศีลบารมีมาแต่อดีต ก็สามารถจะอยู่ในเพศสมณะได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่เคยสั่งสมสมาธิบารมีมาแต่อดีต การจะทำสมาธิ ภาวนาในปัจจุบันชาตินั้น ก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากในการทำจิตให้สงบ แต่บางคนมีนิสัยในการบำเพ็ญสมาธิ บารมีมาแต่อดีต จะทำสมาธิภาวนาในปัจจุบันชาติก็จึงทำได้ง่ายขึ้น สติปัญญา ที่จะเห็นโทษภายในวัฏสงสาร ก็แล้วแต่กำลัง ที่บำเพ็ญบารมีมา ถ้ามีปัญญามาก พร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็น มัชฌิมาปฏิปทา เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอ ถ้าถึงกาลถึงเวลา อินทรีย์บารมีแก่กล้าก็สามารถที่จะทำให้ รู้ธรรมเห็นธรรมหรือเรียกว่าบรรลุธรรมได้ แต่ถ้าอินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้าพอ เราทั้งหลายต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการให้ถึงพร้อม จะสังเกต ภายในจิตใจของเราก็ได้ บางครั้ง จิตสัจจะบารมีเราไม่เข้มแข็ง บางครั้งขันติบารมีความอดทนไม่เข้มแข็ง บางครั้งวิริยะบารมีความเพียรไม่เข้มแข็ง อันนั้นแหละคือเรื่องของบารมี ที่เคยสั่งสมมาแต่อดีตทั้งนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นมาในปัจจุบันชาติ และทำจิตให้บรรลุ พระอรหัตผล หรือทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน ถ้าเราสังเกตดูปฏิปทาของแต่ละท่านนั้น จะมีปฏิปทาที่ผิดแปลกไปจาก พระโดยทั่วไป เพราะท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้ซึ่งมีจิตใจเด็ดเดี่ยว ในการประพฤติบัติ มีความอดทนเป็นเลิศ มีความเพียรเป็นเลิศ บารมีทั้งสิบประการที่เคยสั่งสมไว้ ก็จะมารวมตัวกัน ในปัจจุบันชาติ ทำให้จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แตกต่างไปจาก พระรูปอื่นๆ หลวงพ่อชาท่านเคยกล่าวไว้ว่าการประพฤติบัตินะ ถ้าไม่ดีก็ให้มันตายไปซะ ถ้าไม่ตายก็ให้มันดี เนี่ยผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว มุ่งหวังพระนิพพาน เป็นแก่นสารภายในจิตใจ จะมีความอดทนมีความเพียรมากไปกว่าคนทั้งหลาย การประพฤติบัติ ก็ปรารภความเพียรอยู่เสมอ ไม่ได้บวชมาเพื่อเป็นเจ้าลัทธิ หรือบวชมาเพื่อท่องเที่ยวไปใน ที่ต่างๆ ดูบ้านดูเมืองไป ไม่บำเพ็ญภาวนา ผู้ซึ่ง มีมรรคผลเป็นแก่นสาร จะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ไปด้วยสติสมาธิปัญญา ปรารภความเพียรอยู่ภายในจิตใจอยู่เสมอ ที่ไหนบำเพ็ญภาวนาแล้ว สมาธิปัญญาเจริญก็บำเพ็ญในที่นั้นนานๆ แต่การจะเปลี่ยนสถานที่นั้นก็มีเหตุมีผลในการเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนไปตามกิเลสตัณหา ตามความอยาก ตามอารมณ์ภายในจิตใจ ถ้าเราไม่รู้จักใจของเราเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ลำบากในการประพฤติบัติ เพราะความคิดเห็นไปในจิตใจของแต่ละบุคคลนั้น มีกิเลสมีทิฏฐิมานะ มีความเห็นผิดอยู่ ให้ดูปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ให้ดูปฏิปทาของอรหันตสาวกเป็นแบบอย่าง ให้ไปบัติเยี่ยงอย่างท่าน ว่าท่านดำเนินปฏิปทามาเช่นไร จึงทำให้จิต เกิดความสะอาดเกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่ในฐานที่สงบสงัดในแต่ละแห่ง เพื่อทำให้กายวิเวกจิตจะได้วิเวก ในการทำสมาธินั้นจะได้ทำได้ง่าย ปัจจัยสี่ต่างๆภายนอกก็ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องกังวลอะไร มีพื้นมีจีวรเครื่องนุ่งห่มอาศัยก็เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น การขบฉันพระทานก็เพียงวันละมื้อก็เพียงพอ ในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เสนาสนะที่มุงบังกันแดดกันฝนกันลม ก็เพียง พอในการที่จะนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม เภสัชยารักษาโรคก็มีเพียง พอที่จะบรรเทาทุกขเวทนาทางกาย แต่การจะดับทุกขเวทนาทางใจนั้น คือการดับความโลภความโกรธความหลงก็ต้องใช้ธรรมโอสถ น้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี เพื่อให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่ สติปัญญาต้องกำหนดรู้ในความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงสาเหตุให้เกิดทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงความดับความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงข้อประพฤติบัติอันเป็นไปเพื่อดับความทุกข์ ถ้าเราขาดสติ ขาดปัญญา ที่จะควบคุมจิตใจของเรา ใจของเรานั้นก็จะปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ซึ่งเป็นอดีต ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ซึ่งเป็นอนาคต ปรุงแต่งไปในวันพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า ปรุงแต่งไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเรื่องของอารมณ์เรื่องของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในใจนั้น ก็จะปรุงแต่งไปตามความหลงความไม่รู้ และใจก็จะหลงกับอารมณ์หลงกับกิเลส ท่านจึงให้ฝึกหัดอบรมจิตใจของแต่ละบุคคลให้สงบ ด้วยการทำสมาธิบารมี กำหนดกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเรา มีความอดทนมีความเพียร ทำให้มากเจริญให้มาก ซึ่งโดยปกติแล้วพระเรา ถ้ามุ่งหวังมรรคผลเป็นแก่นสาร ปฏิปทาที่สม่ำเสมอ คือจำวัดประมาณสี่ชั่วโมง นอนสักห้าทุ่ม ตื่นที่สาม ลุกมาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ทำความเพียรไปตลอดทั้งวัน ไม่เห็นแก่ความเห็นความสุขในการนอนมากมายจนเกินไปนัก เพราะการนอนจะทำให้ขาดสติ ทำให้สติไม่ต่อเนื่อง ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนพอสมควรมีกำลังก็กำหนดสติทำสมาธิต่อไป เมื่อสมาธิยังไม่เกิดขึ้น ก็มีความอดทนมีความเพียร ทำทุกๆวัน ทำให้มากเจริญให้มาก ฆราวาสเขาทำงานวันละ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย เมื่อกี้นี้เสียงทางเจดีย์ ทำงานล่วงเวลาเนี่ยเสียงดัง โดยปกติก็ทำงานวันละแปดชั่วโมงเนี่ยนี่ก็ทำกลางคืนเนี่ย พระเรานั้นมีเวลาว่างมากเนี่ย การปรารภความเพียร ในในช่วงนี้ก็พา ก็พานั่งสมาธิตอนเช้า ตีสี่ถึงตีห้า ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ตอนเย็นก็ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งนี่ทำส่วนรวม ส่วนตัวนั้นก็ต้องทำให้ได้มากอีก ในแต่ละวันนะก็ต้องทำได้ให้ได้มาก รวมแล้วนั่งสมาธิเดินจงกรมนะ พระเราซึ่งอาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้านนะ ก็ไม่ควรต่ำกว่าวันละ แปดเก้า ชั่วโมง จึงจะพอดี จำวัดขนาดไหนยิ่งจะพอดี ฉันภัตตาหารขนาดไหนยิ่งจะพอดี รู้จักพิจารณาด้วยในการขบฉันภัตตาหาร อย่าให้เกิดกิเลสตัณหา อย่าให้เกิดความอยาก รู้จักประมาณในการบริโภค พิจารณาอาหารก่อนฉันขณะฉันหรือหลังฉัน พิจารณาเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ กายเราก็หมั่นพิจารณาเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาเพื่อปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน แต่การจะพิจารณากายในกายนี้ ต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนา ให้จิตสงบ ถ้าจิตไม่สงบสติปัญญาพิจารณากายในกายก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นการปรารภความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธินั้น ภายในจิตใจต้องปรารภความเพียรอยู่เสมอ หลังจากทำกิจส่วนรวม มีเวลาก็สำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรม อยู่ในอิริยาบถทั่วไปก็มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอดทุกๆขณะจิต ถ้าเปิดสติก็ตั้งสติขึ้นมา การกระทบอารมณ์ ก็มีได้น้อย เพราะเราอยู่ในสถานที่สงบสงัด ไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าเรามีสติเฝ้าดูใจของเรา ก็จะเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา ถ้าสติสมาธิ พอทรงตัวอยู่บ้าง กิเลสอย่างหยาบ คือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ ถ้าเรามีศีลเป็นพื้นฐานมีสมาธิเป็นท่ามกลาง สติปัญญาจะเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ของความพอใจความไม่พอใจ จิตเราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ได้ แม้จะปล่อยวางชั่วคราวก็ตาม ก็มีสติมีปัญญา พิจารณาอารมณ์ปล่อยวางออกไป ถ้าจิตว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายของเราขึ้นมาพิจารณาสลับกันไป ถ้าเรามีความตั้งใจว่าเราจะละความโกรธให้บรรเทาบางลงไป เราจะละความโลภให้บรรเทาบางลงไป เราจะละความยินดีในกามทั้งหลายให้บรรเทาบางลงไป สติปัญญาซึ่งคอยเฝ้าดูใจของเรา ก็จะเห็นอารมณ์เห็นกิเลส ซึ่งเป็นศัตรูกับใจของเรา เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น กิเลสเกิดขึ้นมาคือความพอใจความไม่พอใจ สติปัญญาจะพิจารณาละออกไปได้ง่าย ถ้ามีกำลังของสมาธิเกื้อหนุน พิจารณาเช่นนี้ไปทุกๆวัน ไม่ว่าจะมีกี่อารมณ์ก็แล้วแต่ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ สติปัญญาต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ของอารมณ์อันเป็นอาการของจิต และจิตว่างจากอารมณ์ มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ว่างจากอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ มีสติคุมจิตในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าจะสติไม่ต่อเนื่องเป็นสายก็ตาม จะขาดเป็นบางช่วงก็ตาม แต่กิเลสยังหยาบ สติปัญญาจะเห็นได้ชัด เห็นได้ง่าย เพราะกำลังของสมาธิเกื้อหนุนทำให้สติ มีกำลังที่เห็นอารมณ์เห็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ การพิจารณาร่างกายต้องซักซ้อมพิจารณา ตั้งแต่พิจารณาอาการสามสิบสองก็ดี ฝึกซ้อมพิจารณาสิ่งที่เห็นได้ง่าย คือผมขนเล็บฟันหนังหรือกระดูก สิ่งที่จะกำหนดได้ง่าย ถ้าไม่มีนิมิตอสุภกรรมฐาน ฝึกกำหนดพิจารณาสิ่งที่เห็นได้ง่าย คือรูปภายนอก ผม หนังหรือกระดูก หรืออวัยวะน้อยใหญ่อาการสามสิบสองเนี่ย พิจารณาเห็นเป็นปฏิกูล เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ถ้าสติปัญญาพิจารณาไม่เห็น จิตฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ก็หยุดการพิจารณาพักจิตในในความสงบ คือกลับมาบำเพ็ญสมาธิภาวนาใหม่ เราต้องรู้ว่าจิตของเรามีกำลังพอไหม ที่จะพิจารณาร่างกายของเรา ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่สุดตัวตน ถ้ากำลังของสมาธิไม่พอ ก็บำเพ็ญสมาธิในยาบทนั่งสมาธิเดินโยกรมทำให้มากเจริญให้มาก ถ้ากำลังของศีลสมาธิปัญญา ทรงตัวดี การพิจารณากายในกายนั้นก็เห็นได้ชัด ในเบื้องต้นนั้นพิจารณาร่างกายก็จะเกิดความสลดสังเวช เมื่อเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน เกิดปิติขึ้นมา ถ้าพิจารณาบ่อยๆ ซ้ำๆซากๆถ้าจิตเห็นชัด ในแต่ละส่วนแต่ละส่วน บางครั้งความสลดสังเวชก็หายไป เกิดปิติขึ้นมาแทน หรือพิจารณากาย บ่อยๆก็จะเห็น ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้ และวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนชั่วคราวก็เกิดปิติขึ้นมา เกิดอุเบกเกิดความสุขเกิดอุเบกขาขึ้นมาภายในจิตใจ ของผู้ปฏิบัติ ถ้าบางคนมีนิมิตอสุภกรรมฐาน สามารถกำหนดอสุภกรรมฐานขึ้นมาได้ ก็ให้กำหนดอสุภกรรมฐานเป็นหลัก พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมความแตกสลายลงไป หรือจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็แล้วแต่ พิจารณาแยกแยะเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ถ้าสติปัญญาพิจารณาไม่เห็นก็หยุดการพิจารณา กลับมา ทำสมาธิภาวนาใหม่ เดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้มากเจริญให้มาก ตัดความฟุ้งซ่านตัดความกังวลใจทั้งหลายทั้งปวงออกไป ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนา ถ้าจิตสงบ จิตเป็นหนึ่ง เป็นเอกตาลมเอกตาจิต จิตจะอยากจะปรารภแต่ความเพียร ไม่เคยสนใจในการสุงสิงกันหรือคุกคีกัน เพราะใจอยากจะปรารภแต่ความเพียร มีสมาธิเป็นเครื่องอยู่ สมาธินี่แหละจะเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญา ที่จะพิจารณาละกิเลส ละอารมณ์ความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจออกไปได้ สติปัญญาก็จะละเอียดขึ้น สามารถที่จะพิจารณาถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไปจากใจได้ สามารถที่จะพิจารณากายในกายนี้ถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนออกไปได้ เรื่องของการประพฤติบัตินั้นไม่มีอะไรมาก คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา เพื่อก่อให้เกิดสติปัญญา ที่จะพิจารณา ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน เมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ ออกไปทีละส่วนทีละส่วน จนหมดความสงสัยในเรื่องของกาย จึงจะพิจารณาเรื่องของจิตเรื่องของธรรม สติปัญญาก็จะละเอียดจะพิจารณาเรื่องของจิตเรื่องของธรรมหรือกิเลสที่ละเอียด ก็จะพิจารณาละได้ง่าย เพราะฉะนั้นเป้าหมายแห่งการพิจารณาในเบื้องต้นคือความโลภ เมื่อเราสละวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติทั้งหลายออกไปแล้วเนี่ย เราก็มุ่ง การที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ไปในใจของเรา มีเพียงบริขารแปดอาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้านก็เพียงพอต่อการปฏิบัติธรรม ไม่สนใจอะไรนอกจากปรารภความเพียรอยู่เสมอ พยายามที่จะไม่ให้จิตใจมีความกังวล ในเรื่องต่างภายนอก ทำสมาธิให้ได้ เมื่อไม่ปรารถนาอะไร มีความมุ่งหวังที่อยู่ในเพศสมณะไปจนประพฤติพรหมจรรย์ไปจนตลอดชีวิต ความโลภก็ไม่กำเริบ สามารถคุมไว้ด้วยศีล สามารถคุมไว้ด้วยสมาธิ สามารถคุมไว้ด้วยปัญญา แม้อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็ตาม เราก็ต้องมุ่งหวังที่จะละที่จะทำลายที่จะสละออกไป ไม่ใช่ให้เกิดขึ้นและเก็บกักขังไว้ อารมณ์ความโกรธนี้เป็นศัตรูกับใจของเรา ถ้าเมื่ออารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้น เราจะมีสติมีปัญญา พิจารณาละออกไปอยู่เสมอ การแก้อารมณ์ความโกรธก็คือการเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกัน ถ้าเราเจริญเมตตาเป็นปกติในทุกๆวันใจเราจะสงบเย็น เมื่อเรากระทบอารมณ์ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความไม่พอใจ ด้วยกำลังแห่งศีล ด้วยกำลังแห่งสมาธิ ด้วยกำลังแห่งสติปัญญาก็จะพิจารณา หาเหตุหาผล หาเอาอุบายปล่อยวาง อารมณ์ออกไปจากจิตใจของเราได้ ใจเราก็สงบเยือกเย็น มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เช่นเดียวกัน สติปัญญา ก็จะเห็น ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ก็จะปล่อยวางอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจเราได้ การเรียนรู้ในกระบวนการของจิต เมื่อจิตเข้าใจความจริง ก็จะเห็นว่า อารมณ์เป็นเพียงอาการของจิต มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา การมีสติปัญญาที่จะพิจารณากายในกายนั้น เมื่อมีสมาธิเป็นบาทฐานแล้ว เป้าหมายแห่งการโจมตี แห่งการทำลาย แห่งการพิจารณา คือพิจารณากายในกายนี้ จะพิจารณามรณานุสติก็ดี จะพิจารณาการสามสิบสองก็ดี จะพิจารณาสุภาพกรรมฐานก็ดี จะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี ก็อยู่ในเรื่องของร่างกายของเรานี่แหละ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน พิจารณาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นครั้งหนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่าจะดีใจ หรือหยุดการพิจารณา เราต้องพิจารณาซ้ำๆซากๆ จนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ ทีละส่วนทีละส่วน ถ้าเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ จิตของเราจะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเอง ปล่อยวางทีละเล็กทีน้อย อารมณ์ความโลภก็บรรเทาบางไป อารมณ์ความโกรธก็บรรเทาบางไป ความยินดีในกามทั้งหลายก็บรรเทาบางไป เมื่อสติปัญญาพิจารณากายในกายที่ละเอียดขึ้นที่ละเอียดขึ้นและปล่อยวางไป จนหมดความสงสัยในเรื่องของร่างกาย ก็จะทำให้ดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในกามทั้งหลายได้ ในการประพฤติบัติภาวนานั้น อย่าส่งจิต ออกไปในอดีต อย่าส่งจิตไปในอนาคต ให้มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีสติดูอารมณ์ไปในใจของเรา อย่าสนใจในจริยาบุคคลอื่น ไม่ต้องไปตำหนิติเตียนคนอื่น คนอื่นจะดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของเขา แต่จิตใจของเรานั้นดีหรือยัง ถ้าจิตใจเรายังไม่ดีก็เป็นว่ายังใช้ไม่ได้ ควบคุมจิตใจของเราให้ได้ หาทางที่จะละกิเลส หาทางที่จะทำกิเลสไปในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ในฐานที่สงบสงัด อยู่ในเสนาสนะ ที่นอนที่นั่งก็สงบสงัด ปัจจัยสี่ก็สะดวกพอสมควร ค่อนข้างจะเหลือเฟือ การประพฤติบัตินั้น ให้ปรารภความเพียรกันทุกๆวัน ให้หลีกเล่นบำเพ็ญภาวนา เมื่อเสร็จกิจส่วนรวมแล้ว ให้เข้าที่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ทุกๆวัน ทำความเพียรไป จนกว่าจะสิ้นกิเลส ถ้ากิเลสไม่สิ้นไปจากจิตใจของเรา ก็อย่าคลายความเพียร ถ้าเราทั้งหลาย ดำเนินปฏิปทา ตามรอยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราทั้งหลายดำเนินปฏิปทา ตามคำสอนของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ไม่แซงซ้ายไม่แซงขวา ไม่ทำอะไรตามอารมณ์ตามกิเลส เราก็สามารถที่จะอยู่ในเพศสมณะได้ตลอดรอดฝั่ง และไม่วันใดวันหนึ่ง ก็จะทำให้เรารู้ธรรมเป็นธรรม และทำให้จิตใจเป็นธรรมขึ้นมา ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นของพวกเราพอสมควร ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ธรรมยังวัฏกถาสาธุกรังคทามาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ